ฮะ นี่ด้า
有片，
โยพี่ พี่ด้า
那你去个烟了。
อ๋อ ยายปลูกข้าว กระปือภาษาไทยเรียก จอบเล็ก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาตีเหล็ก ก้านวาล์ว10 ล้อนะครับรถ10 ล้อ ของช่างน้องที่ห้วยเดือนะครับเขาฝากมาตีให้นะครับ ก็ เขาตัดมาเรียบร้อยนะครับ2 ชิ้น วันนี้ก็คงจะได้แค่อันเดียวนะครับเพราะว่ามือผมยังเจ็บอยู่นะครับ นี่ก็จะ เบาๆลงหน่อยนะครับ ยังไงก็ มาดูกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ มีปัญหา หน่อยนะครับสำหรับเหล็กชนิดนี้นะครับ ก็ ตรงนี้มันจะเป็นรูนะครับ เป็นรูพอเราตีอะไรตีไปปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ติดไม่สนิทครับแล้วมันจะห่อครับ แล้วมันก็จะมีรอยแตก แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับพอตีทับเข้าเนี่ยมันก็จะเป็น รอยทับนะครับ แล้วก็มันจะเป็น คล้ายๆรอย แตกนะครับมันไม่ติดครับ นี่ครับ ก็เลยตัดออกเป็น ตัดออกนี้ครับ ตัดออก ตรงนี้แล้วก็ แล้วก็มาทำได้แค่นี้ครับ ก็ตัดจากตรงนี้ครับตัดออกไป ก็ที่เหลือก็คือตรงนี้มันได้ครับ แต่ส่วนตรงนี้มันไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ให้เจ้าของเขาดูอีกทีนะ ส่วนไอ้นี่ก็ถามเจ้าของเขาเรียบร้อยนะครับว่าทำมีดเล็กขนาดนี้ก็ได้ครับ ก็ออกมาเป็นมีดเล่มนี้นะครับ เดี๋ยว อีกข้างหนึ่งค่อยว่ากันใหม่ครับ ครับผมตอนนี้ มีดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เช็ดก่อนฮะ นี่ครับ เดี๋ยวก็ให้เจ้าของเขาไปใส่ด้ามใส่ฝักคนเดียวนะครับเพราะว่า เจ้าของเขาบอกว่าเอาแค่ตัวมีดเฉยๆก็ได้นะครับ ความคมนี่เดี๋ยวเขาจะ เจ้าของเขาจะรับเองนะฮะ โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยกันนะฮะ โอกาสหน้าเขาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ